สวัสดีช่วงเช้าเช้าพี่เพนมาดูกิ่งมะนาวที่ตอนไว้นะคะ วันนี้ ดูสิรากแน่นเลย เนี่ย พี่เพนได้ตอนไว้ได้ชวนน้องน้อย น้องข้างบ้านตอนไว้ค่ะ ยังไงคะ รากแน่นเลยพี่เพนจะตัดกิ่งให้น้องนะเพราะสัญญากับน้องว่าจะให้น้องไปกิ่งหนึ่งเนี่ยกิ่งนี้พี่เพนตัดให้แล้ว เนี่ยค่ะ ดูเรามีศัตรูค่ะ โอ้โห กิ่งแทบฉีกมดแดงเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ผักติ้วดูผักติ้วมันก็ยังมาทำรังอยู่ดูพี่เพนตัดออก โอ้แน่นอนมากเลย เนี่ยค่ะ ดูรังเขา ก็เลย เนี่ยค่ะโอ้โหดู มันเยอะมากศัตรูพี่เวน <laughs> ศัตรูมีอยู่รอบกายแต่ว่ากิ่งรากมะนาวออกแน่นทุกตุ้มเลยค่ะ ทุกตุ้มตอนเลยค่ะสวยๆมากเลยเนี่ยค่ะ โอ้โหแต่มดแดงก็เพียบเลยค่ะ <laughs> ก็เลยปล่อยเขาอย่างเงี้ยแหละค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้พี่เพนเนาะพี่เพน ได้ตอนออกไปเดี๋ยวพี่เพนก็ตัดกิ่งนี้ใช่ไหมมันก็เหลือกิ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เพนจะตอนใหม่ปล่อยให้เขาโตก่อนตรงนี้จะเป็นต้นพันธุ์เขาจะเป็นมะนาวพื้นบ้านนะคะหอมมากเลย มะนาวพี่เพนได้ เอ่อ ตัดโตเขาไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะแล้วมันไม่ตายไงพี่เพนเลยอ้าว ถ้าไม่ตายใช่ไหมไว้ให้โตเลยเดี๋ยวพี่เพนจะตอนกิ่ง <laughs> ก็เป็นไปตามที่คาดอ่ะพี่เพนก็ได้ตอนกิ่งมะนาว พื้นบ้านไว้เขาจะ อาจจะขายไม่ค่อยได้ราคาค่ะแต่ว่ามันหอมค่ะก็ยังมีคนมาหาอยู่เหมือนกันพี่เพนก็จะเก็บไว้ทำ กิ่งพันธุ์และตอนกิ่งพันธุ์ขายต่อไปเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ